Saab JAS สามสิบเก้า D Gripen เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่ทันสมัยที่สุดของกองทัพอากาศไทย พัฒนาโดยบริษัท Saab จากประเทศสวีเดน Gripen ซีรีส์นี้ได้รับการยอมรับในระดับโลกว่ามีเทคโนโลยีล้ำสมัยคุ้มค่าคุ้มราคาและสามารถใช้งานได้ง่ายรุ่น JAS สามสิบเก้า D เป็นแบบสองที่นั่งของ Gripen C ซึ่งออกแบบมาเพื่อใช้ฝึกนักบิน สนับสนุนภารกิจและเพิ่มความยืดหยุ่นทางยุทธวิธี ประเทศไทยเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ใช้งาน Gripen โดยได้รับมอบเครื่องบินล็อตแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปัจจุบันกองทัพอากาศไทยมี Gripen รุ่น สี่ ที่นั่งเดียวและรุ่น ดี สอง ที่นั่งประจำการรุ่น D มีบทบาทสำคัญในการฝึกนักบินและจำลองภารกิจที่ซับซ้อนแต่ยังคงมีขีดความสามารถในการรบครบถ้วนไม่ใช่แค่เครื่องฝึกเท่านั้นแต่มันคือเครื่องบินขับไล่ที่สมบูรณ์แบบ GripenD ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ วอลโว่ อาร์ เอ็ม สิบสอง ทำความเร็วได้ถึง มอก สอง และมีรัศมีปฏิบัติการราว แปดร้อย กิโลเมตร ความคล่องตัวและลายเซ็นเรดาร์ต่ำ ทำให้มันเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวทั้งในภารกิจสกัดกั้นทางอากาศและโจมตีภาคพื้นดินจุดเด่นของ Gripen คือระบบควบคุมแบบ Fly by Wire และระบบอิเล็กทรอนิกส์แบบเปิดที่สามารถอัปเกรด หรือเปลี่ยนอาวุธได้อย่างยืดหยุ่น โดยไม่ต้องออกแบบใหม่ทั้งหมด GripenD มีความสามารถโดดเด่นในด้านการรับรู้สถานการณ์ด้วยเรดาร์ พี เอส ศูนย์ ห้า เอ แบบ Pulse Doppler ที่สามารถติดตามเป้าหลายเป้าพร้อมกันและยิงขีปนาวุธแบบยิงนอกระยะสายตาเช่น หนึ่งสองศูนย์ น้ำรอมได้นอกจากนี้ยังสามารถทำภารกิจโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินด้วยระเบิดนำวิถีและขีปนาวุธอากาศสู่พื้นได้อีกด้วย ข้อได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งคือ Gripen มีต้นทุนการใช้งานต่ำกว่าหลายประเทศการบำรุงรักษาใช้เวลาไม่นานและสามารถขึ้นลงจากสนามบินสั้นหรือสนามบินชั่วคราวได้การซ่อมบำรุงเปลี่ยนอาวุธและเติมเชื้อเพลิงใช้เวลาน้อยกว่า สามสิบ นาทีแม้จะมีทีมภาคพื้นดินจำนวนน้อย สำหรับยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของไทย GripenD ไม่ใช่แค่เครื่องบินที่ทันสมัยแต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบบูรณาการเมื่อใช้งานร่วมกับระบบเรดาร์ดีและเครือข่ายแลกเปลี่ยนข้อมูล Gripen สามารถสร้างภาพรวมของสนามรบแบบเรียลไทม์เชื่อมโยงการทำงานระหว่างกองทัพอากาศกองทัพบกและกองทัพเรือได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ GripenD อาจไม่เป็นที่รู้จักเท่าเครื่องบินจากสหรัฐ หรือรัสเซียแต่มันก็เป็นพลังเงียบที่ทรงประสิทธิภาพผสานวิศวกรรมแบบสแกนดิเนเวียระบบที่ชาญฉลาดและความน่าเชื่อถือในสนามรบสำหรับไทยมันคือตัวแทนของอำนาจทางอากาศสมัยใหม่และศักยภาพในการป้องกันประเทศด้วยตนเองอย่างแท้จริง